สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเข้ารับตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ในห้วงยามที่บ้านเมืองกำลังตกอยู่ในภาวะล่อแหลมเสี่ยงต่อการสูญเสียอิสรภาพและความเป็นชาติ มหาอำนาจตะวันตกอังกฤษและฝรั่งเศสแผ่ขยายอำนาจอิทธิพลเข้าสู่เอเชียอาคเนย์และยึดเอาดินแดนทางคาบสมุทรแหลมทองไปเป็นของตนจนหมดสิ้น หากเทียบแสนยานุภาพทางการทหารและกำลังอาวุธกันในขณะนั้น สยามประเทศก็ไม่ต่างจากทารกแบเบาะที่ไร้หนทางต่อสู้ป้องกันตนเอง อาวุธที่จะรักษาบ้านเมืองให้รอดในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อจึงมีเพียงพระปัญญาอันเฉียบแหลมและกุศโลบายอันแยบยล พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงแก้ไขด้วยการปฏิรูประบบบริหารราชการแผ่นดินให้ก้าวหน้าทันต่อการเปลี่ยนแปลงทรงตั้งกระทรวงต่างๆขึ้นเพื่อบริหารแผ่นดินให้ทัดเทียมอารยประเทศอันเป็นจุดแห่งการเปลี่ยนแปลงจากยุคสยามเก่าสู่ยุคสยามใหม่ ในภาวะวิกฤตคับขันสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยเป็นพระองค์แรก ด้วยเป็นกระทรวงสำคัญที่มีผลต่อการอยู่หรือไปของบ้านเมือง และไม่มีใครเหมาะสมไปยิ่งกว่าเพราะทรงมีความเข้าใจคุณค่าความเป็นไทยและความเป็นชาติอย่างลึกซึ้ง ขณะเดียวกันก็มีพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลเข้าใจถึงโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง สำคัญมากกว่าอื่นใดคือทรงมีสำนึกในความเป็นรัฐบุรุษและชายชาญซึ่งเป็นสำนึกแห่งหน้าที่และความรักต่อบ้านเมืองอย่างพร้อมที่จะทุ่มเทเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อประเทศชาติส่วนรวมอย่างถึงที่สุด สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงทำหน้าที่สมดังที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงยกย่องให้เป็นพระหัตถ์ขวาของพระองค์ในการดูแลรักษาบ้านเมือง หลังรับตำแหน่งเมื่อเปลี่ยนแปลงงานภายในได้ตามสมควรจึงจัดการเรื่องระเบียบการปกครองหัวเมืองซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนก่อนที่ชาติมหาอำนาจจะฉวยโอกาสเข้ามาลุกราน ในยุคสมัยที่การคมนาคมและถนนหนทางเต็มไปด้วยความยากลำบาก เสนาบดีผู้เป็นเจ้านายระดับสูงหาได้ใช้วิธีทำงานด้วยการซักถามเพื่อหาความจริงอยู่แต่ในกระทรวงไม่ หากแต่ทรงเสด็จออกตามหัวเมืองเพื่อค้นหาความจริงด้วยตัวของพระองค์เอง ความจริงที่ทำให้เสนาบดีผู้เป็นปราชญ์ของแผ่นดินได้เข้าใจเข้าถึงมองเห็นความเป็นไปของชีวิตราษฎรมากกว่าแค่อ่านจากเพียงใบบอกหรือจากรายงานที่ส่งขึ้นมา ทรงเป็นเสนาบดีคนแรกที่เสด็จออกหัวเมืองด้วยตนเองในยามปกติที่ไม่มีการศึกแม้ต้องใช้เวลานับแรมเดือนในการลอนแรมไปด้วยช้างม้าเกวียนหรือเรือในการออกตรวจเยี่ยมหัวเมืองและมณฑลต่างๆ ต้องประทับค้างอ้างแรมในป่าก็ไม่ได้ทรงย่นระย่อต่อความทุรกันดารทำให้ทรงมองเห็นความจริงของชีวิตด้วยพระเนตรได้ยินความทุกข์ร้อนของราษฎรด้วยพระกรรณ นี่เองที่ทำให้ทรงช่วยรัชกาลที่ห้าวางรากฐานบริหารราชการแผ่นดินได้สำเร็จทันต่อความเปลี่ยนแปลง โดยทรงนิยามความสำเร็จไว้ว่า หมายถึงความสำเร็จในการทำประโยชน์แก่บ้านเมืองไม่ใช่ความสำเร็จส่วนตัว ด้วยพระปรีชาสามารถสติปัญญาบุคลิกภาพพิเศษที่ทำให้ผู้อื่นเชื่อถือไว้วางใจ ทำให้สมเด็จทรงรวบรวมหัวเมืองและประเทศราชทั้งหลายให้เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวในราชอาณาจักร งานสำคัญในพระชนชีพที่ตกทอดต่อมาเป็นมรดกทางการปกครองคือการจัดการปกครองระบบเทศาภิบาลทรงจัดตั้งมณฑลจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านและจัดแบบแผนการปกครองส่วนภูมิภาคเพื่อให้มีข้าราชการต่างพระเนตรพระกรรณของพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเชื่อมข้าราชการหัวเมืองกับส่วนกลางและเพื่อให้การบำบัดทุกข์บำรุงสุขเป็นไปด้วยความเที่ยงธรรมรวดเร็วและทั่วถึงแก่อาณาประชาราษฎร์ ในฐานะเจ้านายชั้นสูงของราชวงศ์จักรีที่รักบ้านเมืองยิ่งพระชนชีพทรงมุ่งมั่นสืบทอดหน้าที่ในการทำนุบำรุงบ้านเมืองอย่างเต็มพระกำลัง ดังที่มีลายพระหัตถ์ความว่า เราเกิดมาเป็นเจ้าไม่ใช่แต่ผิดกับผู้อื่นเพราะมียศติดตัว ที่จริงยศนั้นเองทำให้เรามีหน้าที่ติดตัวมากับกำเนิดด้วยต้องรู้สึกเสมอว่าพระราชวงศ์จักรีซึ่งเป็นปู่ย่าตายายของเราได้เอาชีวิตและร่างกายฝ่าฟันพยันตรายกู้บ้านเมืองให้เป็นอิสระ และได้ช่วยกันปกครองรักษาบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขมาหลายชั่วบุรุษเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้เป็นราชวงศ์จักรีจะต้องรักบ้านรักเมืองยิ่งกว่าตัว และในฐานะเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยที่ต้องดูแลทุกสุขของคนทุกกลุ่มทุกชนชาติในประเทศสยาม หลักการปกครองและหลักความเชื่อขององค์ปฐมเสนาบดียังทรงคุณค่าเหนือกาลเวลามาจนถึงปัจจุบัน ทรงจัดการปัญหาที่ซับซ้อนเหล่านั้นด้วยการใช้หลักอหิงสาในการปกครองราษฎร ทรงย้ำให้ข้าราชการปกครองราษฎรด้วยน้ำใจรักใคร่ไม่เบียดเบียนเหยียดหยามในเรื่องประเพณีและค่านิยมเฉพาะถิ่น ยึดหลักความอารีแทนการใช้อำนาจบังคับ ดังที่ทรงมีพระราชโอวาทแก่ข้าหลวงเทศาภิบาลว่า เจ้าคุณอำนาจอยู่ที่ราษฎรเชื่อถือไม่ใช่อยู่ที่พระแสงราชสาตรา จะไปอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าเจ้าคุณทำให้ราษฎรเชื่อถือด้วยความศรัทธาแล้วไม่มีใครถอดเจ้าคุณได้แม้แต่ในหลวงเพราะท่านก็ทรงปรารถนาให้ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุขเช่นเดียวกัน สมเด็จกรมพระยาดำรงทรงเป็นแบบอย่างของการทรงงานอย่างมุ่งมั่นตามพระปณิธานที่ต้องการเห็นความอยู่เย็นเป็นสุขของราษฎรและการรักษาความเป็นอิสรภาพอธิปไตยของพระราชอาณาจักรมิให้ต้องตกเป็นข้าของชาติอื่น ทรงทำการของพระราชาได้สมกับคำว่าข้าราชการซึ่งหมายถึงผู้ที่พระเจ้าแผ่นดินได้เลือกสรรยกย่องให้เป็นผู้ช่วยพระราชาทำการที่เป็นการจรรโลงความผาสุกของประชาชนสมดังที่ได้รับยกย่องเชิดชูพระเกียรติยศว่าเป็นเพชรประดับมงกุฎของพระเจ้าแผ่นดินดังพระราชดำรัสของพระพุทธเจ้าหลวงที่ตรัสไว้ว่า ข้าราชการที่ตั้งใจทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติจนปรากฏผลที่เด่นชัดก็เปรียบเสมือนว่าบุคคลนั้นเป็นเพชรประดับมงกุฎพระเจ้าแผ่นดิน